แม่ นี่ทองใช่ไหมคะ
ใช่ลูก ทองจริงๆด้วยอ่ะ โอ้ย ก้อนขนาดเนี้ยนายหน้ารับซื้อต้องให้ราคาดีแน่ๆเลยอ่ะ
แม่คะ แล้วทำไม เราถึงไม่เอาทองไปขายที่ร้านทองเองล่ะคะแม่ อืมแล้วทำไมเราถึงจะต้องเอาทองไปขายให้นายหน้าด้วย พวกเขาอ่ะกดราคาเราจะตาย
เออ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกแม่ก็ขายแบบนี้มาตลอดอ่ะ
เราร่อนทองทั้งวันอ่ะ ได้ค่าตอบแทนแค่นิดเดียว แต่เขาเอาทองจากเราไปขายอ่ะ เขาได้ตังค์ตั้งเยอะเลยนะแม่
เจ้านายนี่เก่งจริงเลย กดราคาพวกมันจนติดดินเลย
<laughs> คนโง่เนี่ย มันก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดดิวะ เนี่ย ยังเหลือนางเบลอีกคนนึง เราไปดูกันดิว่ามันได้ทองเท่าไหร่ โง่ๆอย่างมันเนี่ยนะ ขายทองให้เราได้ในราคาถูกแน่ <laughs> ไป
แม่รีบซ่อนทองเร็ว
ไงจ๊ะน้องเบล วันนี้เนี่ยได้ทองมาไหม
อย่าบอกเขานะแม่ อย่าบอกนะ
เอ้ยว่าไงวะเอามามาอึ้งอยู่ได้มีอะไรก็พูดมาดิ
เงียบๆแบบเนี้ยผมว่าแม่งเจอทองแน่เลยว่ะนาย
นี่ ถ้าเจอทองเนี่ย เธอก็ต้องเอามาให้ฉัน เธอก็รู้นี่ ว่าถ้าไม่มีฉันเนี่ยเธอจะเอาทองพวกนี้ไปขายให้ใครหน้าไหนฉันมารับซื้อถึงที่เลยนะเว้ยถ้าเธอเอาทองไปขายในเมืองเนี่ยมีหวังโดนกดราคาแน่เลยเข้าใจเลยใช่ไหม เอาทองมาให้ฉันเร็วๆเอาทองมา
คือว่าวันนี้ฉันหาได้แค่นี้อะจ้ะ
มามา เฮ้ยอะไรวะ หาทั้งวันได้แค่นี้เองเหรอ
คือว่าทั้งวันฉันก็หาได้แค่นี้ละจ้ะ วันนี้โชคไม่ดีอะจ้ะ
เจ้านาย ผมว่ามันซ่อนไว้แน่ๆเลย
เฮ้ย ใช้เครื่องสแกน ตรวจให้เจอตรวจให้ละเอียดไอ้พวกนี้มันชอบมุบมิบไว้ใจมันไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วเจ้านาย
เจอแล้วก็ไม่ฉันดิวะเร็วรีบออกมา เฮ้ย นี่แกปาอะไรลงไปวะ
ก็ทองไงถ้าแม่หนูไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน
หืมไอเด็กเป็ด
เจอไหมเจ้านายหาดีๆนะ
แกแหละมาช่วยฉันหาฉันไม่เจ้านายแกนะเว้ยมาออกคำสั่งฉันได้ไงเร็ว
ครับครับเจ้านายเดี๋ยวไปวันนี้แหละ
เร็ว อยู่ไหนวะ อี
แม่เราต้องรีบหนี
เฮ้ย
ลูกรีบเอาไปซ่อนเร็ว
แล้วแม่ล่ะ
เดี๋ยวแม่จะล่อพวกมันไปอีกทาง
ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากทิ้งแม่
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจ้านายแต่นี่มันก้อนหินนะ
จริงว่ะแม่งเลย ใกล้เด็กเป็ดนั่นมันปามาทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไหนวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าพวกแกสองคนหลอกฉันวะฮะ เฮ้ย
หนีไปเร็วเร็ว
ตามมันไป ไอ้ ไอ้ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกตามไอ้เด็กนี่ไปเดี๋ยวฉันจัดการกับนางบิวเอง ไอ้ ไอ้ ไอ้
อยากได้เนี่ยก็ตามมาเอาสิทองอยู่ที่ฉัน
เอาไอเดียเจ้านาย
ก็ตามมันไปดิวะตามนางบิวไปเลย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโอ๊ย
ไอ้ไอ้หยุดนะเว้ย
โอ๊ย
ไอ้ เอ้ย เอ้ยนางบิวอย่าให้ฉันจับก็ได้นะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> สุดท้ายเนี่ยแกก็หนีฉันไม่พ้น ไง ถ้าแกกระโดดลงไปเนี่ยแกตายแน่ เฮ้ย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 ตามไปดิ
โหนายสูงขนาดนี้ ผมไม่เก่งหรอก นายเก่งนายก็กระโดดไปเลยผมกลัว
โอ้ยแล้วจะเอาไงดีวะเนี่ยทีเนี้ย เฮ้ยอ้อมไปทางนู้นไปเร็วๆไปเร็ว เร็วๆดิวะ
เฮ้ยนายทฝัน หยุดนะ แกทำเสียงดังทำไมวะเห็นไหมเนี่ยฉันนอนอยู่เนี่ย
นานัทอะเอาแต่นอนทำไมถึงไม่ช่วยแม่ทำงานบ้าง
หืมไอเด็กนี่เดี๋ยวปัด แล้วนางบิวหายไปไหนทำไมไม่กลับมาด้วยกัน
แม่ล่อพวกนายหน้าไปอีกทาง
งั้นแสดงว่าพวกแกเนี่ยหาทองกันมาได้ใช่ไหม และนางบิวก็เอาทองให้แก แล้วมันก็ล่อพวกนายหน้าไปทางอื่น
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เอาทองมาให้ฉันเดี๋ยวเข้า
ไม่ได้นะทองเนี้ยมันเป็นของแม่กับหนู
ยังไงนางบิวอ่ะมันหาทองมาได้มันก็ต้องให้ฉันอยู่แล้ว เพราะงั้นอ่ะแกก็เอาทองมาด้วยอย่าให้ต้องโมโห
ไม่ อย่านะอย่าเอาของหนูไปอย่า อย่านะอย่าเอาของหนูไป เอาทองของหนูขึ้นมาเลยนะเอาทองของหนูขึ้นมา
เฮ้ย เรื่องอะไรฉันจะให้วะ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาทองเนี่ยไปขายและเงินอ่ะฉันจะเก็บไว้คนเดียว
แม่
ทอฝัน ทองเหรอลูก
แม่ยังรักนานัทอยู่ไหมอ่ะ หนูเกลียดนานัทอ่ะ นานัทเขาแย่งทองไปจากหนูอ่ะผลักหนูแล้วก็ตีหนูด้วย
จริงเหรอลูก โหลูกแม่ แม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกอีก เราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันนะลูกแม่ไม่อยากอยู่กับนานัทแล้วอ่ะ เราไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่อื่นกันนะ
จริงนะคะแม่แม่ไม่ได้โกหกหนูนะ
ไม่โกหกแน่นอนลูก ที่ผ่านมาแม่ขอโทษนะลูกที่แม่พาผู้ชายคนนั้นเข้ามาในบ้านจนทำให้ลูกไม่มีความสุขอะ ต่อไปนี้ แม่จะเป็นแม่ที่ดี จะดูแลทอฝันเองนะลูก แม่สัญญา
แม่คะ หนูขนกระเป๋าเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ แล้วในเนี้ยก็มีเงินที่แม่ซ่อนไว้อยู่ด้วย
ฉลาดจริงๆเลยลูกแม่ งั้นเรารีบหนีกันดีกว่าหนีไปตายเอาดาบหน้านะลูก
<laughs> ในที่สุด ฉันก็ได้ทองมาแล้ว จิตรวยแล้วเว้ยทีนี้
เจ้านายไอ้นี่มันเป็นผัวนางบิวแน่เลย ผมว่านะมันแย่งทองมาจากนางบิวได้แน่ๆเลย
เฮ้ยหนุ่ม ฉันได้ข่าวว่าแกมีทองเหรอวะฉันขอดูหน่อยดิ
เฮ้ยจะมาขอดูแล้วก็มาขโมยทองฉันดิวะ
เฮ้ยเปล่าด้วยฉันแค่จะมาซื้อทองแกต่ออ่ะ เออแล้วไอ้ทองนั่นแกเอามาจากไหนวะ
ก็เอามาจากนางทอฝันนะดิ
งั้นแกก็ไปขโมยนางเด็กนั้นมาดิ
เฮ้ย ทอฝันมันเป็นลูกเลี้ยงฉันทองของมันก็คือทองของฉันทองของนางบิวก็เป็นทองของฉันเหมือนกัน
ทองของนางบิวจริงๆด้วยวะ เอางี้ แกจะขายให้ฉันไหม ฉันขอซื้อทองต่อเอง
จริงดิ แกจะให้ฉันเท่าไหร่วะ
ห้าหมื่นมาเอาเอาทองมาเลยมา
เอ้ย เงินมาของไปดิวะเอาเงินมาก่อนของจะได้ไป
โอ้ย โอ้ย ลูกเรารอดแล้ว
เฮ้ย นี่แกหลอกฉันเหรอ นี่มันก้อนหินไม่ใช่ทองเอาเงินคืนมาแบบนี้เลยโป๊ะ
เฮ้ย ไหนนางทอฝันมันบอกว่ามันคือทองไงวะ
แกโดนลูกเลี้ยงหลอกแล้วแหละ ไอ้ฟุกกระทืบมันโทษฐานทำฉันเสียเวลา
เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ต้องกลัวนะลูกเงินที่ลูกเอามาพอจะเป็นค่ารถเราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ไกลๆแล้วเราก็ไปตั้งต้นกันใหม่นะลูก
แม่จ๋าหนูรอคำนี้มานานมากเลยนะคะ แต่แม่ไม่ต้องกลัวจะลำบากนะ
นี่มัน ไหนหนูบอกว่านานัทเอาไปไง
แม่จ๋าแม่จำตอนที่หนูอยู่ทานน้ำได้ไหมคะ หนูอะหลอกนายหน้าขี้โกงได้ครั้งหนึ่งแล้ว หนูก็เลยคิดว่าถ้าทำอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะได้
อยู่เฉย
นานัทอะไม่เคยไปร่อนหาทอง ไม่มีความรู้เรื่องทอง นานัทก็เลยคิดว่าก้อนหินที่หนูทำตกอะก็คือทอง
ลูกแม่ฉลาดจริงๆเลยอะ
ของของเราก็คือของของเรานะแม่
แม่จะเอาทองนี่ไปขาย เราจะได้ลืมตาอ้าปากกันสักทีนะลูก